ฝากตัวด้วยนะครับรุ่นพี่
นายอย่ามาแอ๊บแบ๊ว เลิกพูดจาสุภาพด้วยกูมึงก็ยังได้
ทำไมครับรุ่นพี่ทำไมล่ะทำไมเหรอทำไมทำไมทำไม คิดรวมกันได้เลยนะครับ <laughs> อืมโอ้ ตาตื่นเลยอะ รุ่นพี่ก็กินด้วยสิครับ
นี่ทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
อ้าปากสิ
เอ้ย
ฉันซื้อยามาแล้วเดี๋ยวจะป้ายให้
เป็นอะไรของนายอะฮะฉันไม่เจ็บสักหน่อย
เอ้าทำไมอะฉันจะทายาให้มานี่เร็ว
เฮ้ยก็บอกว่าไม่เจ็บไง
เอ้าถึงไม่เจ็บก็ทาได้จะได้ไม่เป็นแผลเป็นไงมาเร็ว
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยไปไหนก็ไปเลย
ให้ไปไหนเล่ามานี่เร็ว
เป็นบ้าอะไรของนายเนี่ยฮะถอยไปเลยยูดงจูถอยไปเลยนะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอย่าเข้ามาเฮ้ย
มาเร็ว มาเลยมาเฮ้ย
ไปดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหออกไปเลยอุ้ย
อ้าปาก อา
นี่
ไอ้
เป็นไรไหม
ไอ้
เฮ้ยไม่เอานะ
หนึ่งสองเสร็จกูเฮ้ยอยู่นิ่งๆนิ่งๆ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าปล่อยปล่อยนะปล่อยเฮ้ยติดให้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย